สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์ แทรกเตอร์นะครับผม คลิปนี้ก็จะมาเอารถไถ อิสกิ ยี่สิบสอง แรงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะเอาขึ้นวิธีไหนนะครับ
โอ้จัดให้นะตรงๆเด้อ
อ่า
มา
เดี๋ยว
slow เด้อบอก slow
อะ
Slow slow
เบรกเบรกเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
slow ได้ช้าๆหน่อย slow เลยพี่
เบรก
มันกระดกไม่ได้เลย
ได้พอขึ้นมาแล้วกระดกก็เหรอสลิป
มามา
นะ
slow slow
อ๋อ
slow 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 บอก slow
ฮึบ
อ๋อแน่นอนอยู่
อะไรเลย
<laughs> คาท่า
เดี๋ยว
บาย
ว่าถ้าจะกระทบไม่ได้มันก็
ไหน
ผมยิ้มเลย
เอามาโลขึ้นมาเลย รอดันเลยนะรอดันรถเลยนะเนี่ยรอดันรถนี่ ดัน ดันรถ
อ่าดันรถมัน
มานี่นี่ดันเนี่ย ดันไว้
ดันรถไว้
ถอยมาเลยอย่าถอยมาเลยเหยียบมาเลยเหยียบไม้มาเลยมาเลย
มาอีก
มาเลย
พอแล้ววะ
มาอีกมาอีก
อีกอีก
อีกมา อีก
คาเกียร์ไว้เอา
เออ
เออคาเกียร์
เอาพอมา
เอาไปเลย
ลงไปลงไป เดี๋ยวดันเอา
โอ้
เออมาแล้วนะ
ดันเอา
เข้าใจเรา
ดันเอา ดันเอาดัน
กระดานมีรอถึงโน่นเลย กระดานในรอถึงจะขอไม่ไม่
ดันก่อน ดันนี่ดันนี่
เดี๋ยววะ
ฮะ อีก อีก อ๋อ
ไปอันนี้มัด
มาปากนี่เชือกมา
ไม่ใช่กระลักกัน
มาเลยเนาะ
โอ้คาท่าไปหัวคิดเสีย
เออ
หัวคิดป๋าคาท่านะ
ไม่ต้องขึ้นยากไหม ยากมา
เอาซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่หรือเปล่า
อืม ฉะนั้นมันก็กินน้ำมันน่ะ เนาะ
ครับ
กินน้ำมันจังเว้ย บอกน้ำมันจากนั้นมาไปโคราชสองพันอันนี้พันเดียว หน้าหลัง
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แบบเนี้ย นะ